ขอจบ กดไลค์กดแชร์ช่อง Travel Life ชีวิตติดเที่ยวของผม สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ Bannok kokna คาเฟ่นะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ก็ มาดูบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก ของคาเฟ่ใน อำเภอท่าม่วงครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสวยงาม บรรยากาศดีครับก็พาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศกันครับ ตรงนี้เป็นบรรยากาศของร้าน บ้านนอกคอกนาคาเฟ่นะ มีเรือสำเภาอยู่ตรงนี้ด้วย ที่นี่ก็มีห้อง ชุด สำหรับจัดเลี้ยง แล้วก็ ห้องแบบรีสอร์ทมาพักผ่อนด้วยนะ บรรยากาศ ดีมากๆ มีไดโนเสาร์เหล็กอยู่ตรงนี้ด้วยนะ เป็นจุดถ่ายรูปก็มีจุดถ่ายรูปให้หลายจุดเลยนะ ก็น่ามาเดิน บรรยากาศของที่นี่ก็สวยงามครับ น่ามาพักผ่อน ตรงนี้เป็น จุดกระบองเพชรนะ ดูดิ กระบองเพชรตรงนี้ เป็นไงบ้าง อันนี้กระบองเพชรอะไรเขาเรียกก็พันธุ์อะไร พันธุ์หูกระต่ายเหรอ <laughs> มันเหมือนหูกระต่ายเลย นี่ก็มีห้องฟิตเนสสำหรับ คนที่มาพักด้วยนะ จัด ร้านบรรยากาศก็โอเคอยู่เลยนะ น่าเดินน่าเที่ยวเลยนะ ตรงนี้เป็น บ่อเต่า alligator นะ ดูดิ เต่า alligator เหมือนจระเข้เลย ตัวใหญ่มาก นี่ก็เป็นสวนของทางร้าน ก็มีรูปปั้นหุ่นยนต์นะ บ้านนอก ตรงนี้ทำเป็น สะพานแม่น้ำแควจำลองด้วยนะ สถานี Kanchanaburi ตรงนี้สะพานแม่น้ำแควจำลอง ขึ้นไปได้ไหม สะพานจำลอง บรรยากาศ ภายในร้าน ก็จัดสวนจัด พื้นที่ ไว้ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปก็หลายจุดอยู่นะ โอเค สวยงาม อาหารก็อร่อยด้วยนะ นี่อันนี้ก็เป็นรถแบบ แถวนี้เขา เมืองกาญเขาเรียกรถอีแตนนะ มีรถอีแตนด้วย ตรงนี้ก็เป็นรูปปั้นช้าง เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมรูปปั้นช้าง นี่ครับรูปปั้นช้าง รถอีแตน อันนี้เขาเรียกลูกอะไร กระทกลกเหรอ ทกลกหรือว่า เสาวรส มันอันเดียวกันปะเสาวรสกับกระทกลก เห็นไหม ลูกเบ้อเร่อเลย ดอกมันอะ ช้างฝูงนี้มีกี่ตัว2 4 6 6ตัวนะ มีฟาร์มแกะตรงนี้ด้วยนะ แกะกำลังกินใบอะไรอ่ะ โอ้กินใหญ่เลย ดิ แกะตัวน้อยตัวนู้นแหละ อร่อยปะเนี่ย กินกันใหญ่เลยนะ ร้าน Bannok kokna เพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Travel Life ชีวิตติดเที่ยวของผมด้วยนะครับก็ ดูบรรยากาศ สวยๆงามๆกัน คอยดู กดติดตาม Subscribe ไว้ว่าผมจะ พาไปดูร้านกาแฟที่ไหนอีกนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ